พี่ธรถ้าสมมติไล่เป็นพื้นที่นะคะ อย่างอีสานในในรอบนี้เนี่ยคิดว่าใครเฉือนกับใครเป็นหลักคะ
อือฮึ อืม ก็สามพรรคแดงส้มน้ำเงินและเขียวโอ้จริงๆสี่ไม่ได้มันต้องมีแซมกล้าทำด้วยตะกี้ตะกี้ตะกี้ไปเล่นไปเลี้ยวไปเล่นร้อยเอ็ดมาแวบๆเพราะว่ามีคนมาทำแผนที่ประเมินว่าจะน้ำเงินเกือบหมดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ค่อยเชื่อก็ปรากฏว่ามันก็จะแบ่งเช่นเพื่อไทยเดิมเขาได้สักห้าเขตมั้งแล้วมีคนย้ายออกไปสองอะไรเงี้ยไปอยู่ภูมิใจไทย
อ๋อยังเป็นสาม อ่า อ่า อืม อืม อืม
แล้วมีภูมิใจไทยเขาก็ไปดูดชาติพัฒนามาชาติไทยพัฒนามาเขตหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไปไปมาก็น่าจะสามสามหนึ่งก็มีกล้าทำเอ้ยไม่ใช่มีไทยสร้างไทยแซมอยู่เขตหนึ่งอะไรเงี้ยอารมณ์เนี้ย
อืม อืม
อ่ามันมันจะมีมันจะมีลักษณะแบบเนี้ยคือคือถ้าแบบพูดแบบอีสานรวมๆมันก็มันก็พอพูดได้กว้างๆแต่ว่าถ้าไปเจาะรายจังหวัดมันจะเริ่มเห็นว่าจำนวนมันเท่าไหร่แน่อ่าและแบบเนี้ยพูดร้อยเอ็ดขึ้นมาไม่มีส้มเลย
อืม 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 อ่า
ซึ่งครั้งที่แล้วก็ไม่มีนะซึ่งครั้งที่แล้วก็ไม่มีนะก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรอ่า
อ่า <chuckles>
<laughs> ครั้งที่แล้วก็ไม่มีเพราะมันจังหวัดแดงชัดไง
Encyclopedia มากเลยจำได้ทุกพื้นที่อ๋อ
มันแดงแดงจัดนะร้อยเอ็ดอ่ะอ่าแต่ว่ารอบนี้โดนภูมิใจไทยดูดไปสองเขตคนแข็งๆและมีโอกาสจะพลิกกลับมาได้ถ้ากระแสเพื่อไทยไม่ดีพอ
อืมอืม อืม อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นภาคอีสานต้องสามสามพรรคสี่แล้วก็มีตัวแทรกก็คือกล้าทำแซมแซมแล้วก็บางบางที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ไทยสร้างไทยเขายังเก็บตัวของแชมป์เก่าเขาไว้ได้อะไรเงี้ยอ่ามันก็มันก็พอไหวอ่า
เอ่อเหนือ สามพรรค อืม อืม อืมเพราะว่าเขา
ภาคเหนือใช่ไหมตะกี้ถามภาคเหนือใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ภาคเหนือเนี่ยภาคเหนือดูเป็นโซนโซน
อ่า
เหนือเหนือใจกลางอ่ะเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยส้มน่าจะพอแบ่งได้
อืม
อ่าเพราะว่าเป็นแชมป์เก่าทั้งสามจังหวัดนี้อ่า
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าพะเยาอย่าไปยุ่งกับเขา <laughs> พะเยาอย่าไปยุ่งกับเขามันเจาะไม่ได้อยู่แล้วเจาะไม่ได้อยู่แล้ว
ไหนบอกแบ่งเป็นโซนนี่นี่แบ่งอยู่จังหวัดเดียว
แบบจังหวัดเดียวเป็นโซนจังหวัดเดียวส่วนทางน่านทางทางทางน่านแพร่อุตรดิตถ์อะไรแถวเนี้ยก็แดงแล้วก็ก็เจาะยากอยู่เจาะยากอยู่
<chuckles> โอเค อ่า อ่า
อ่าแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเขียวมั่งหรือไม่ก็น้ำเงินนี่แหละแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็จะคือเชียงรายรอบเนี้ยจะมีน้ำเงินมาลุ้นแบ่งกับเขาด้วย
อืม อื
อ่าแล้วซึ่งส้มอ่ะส้มเนี่ยได้เชียงรายอยู่หลายเขตนะแต่รอบนี้มีมีลุ้นเหนื่อยนะถ้ากระแสไม่มานะเออ
ม อืมอืม อืม
อ่า
เออเออไปไปไปทางตะวันออกกันค่ะตะวันออก
ตะวันออกเมื่อก่อนนี้ส้มเกือบทั้งแถบอ่ะรอบนี้ก็อย่างที่เห็นนะอ่ะชลบุรีก็วันนี้ประเมินชลบุรีสิบเขตของเดิมส้มเจ็ดวันนี้ประเมินให้เต็มที่ไม่เกินสาม
เป็นไง อืม
อ่าเพราะเขารวมพลังกันขนาดนั้น
รวมเออ
ใช่ไหม อ่า
อืม
พวกระยองจันทบุรีตราดอะไรอย่างเงี้ยอ่าอาจจะยังพอไหว อ่ะยังพอไหวแต่แต่เหนื่อยกว่าเก่าเหนื่อยกว่าเก่าเพราะถ้ากระแสไม่ดีก็ทีมบ้านใหญ่เขาก็เข้มแข็งอยู่
อืมอืม อืม อืม
อ่าอ่า
ภาค ภาคกลางค่ะ พี่ธร
ภาคกลางเขาน้ำเงินเข้มเข้มเลยลากยาวมาเลยตั้งแต่อุทัยธานี
<laughs>
<laughs> อุทัยธานีเอาเอาเว้นแดงไว้ให้ชัยนาทนิดนึงอะไรเงี้ยสุพรรณบุรีอ่า
เออ อา
อ่างทองสิงห์บุรีน้ำเงินล้วนอยุธยาอาจจะมีแดงแซมนิดหน่อย
สุพรรณ ที่ อา คือสุ สุพรรณเนี่ย กำลังจะถามว่าสุพรรณเนี่ย เรา เราตีว่าเป็นน้ำเงินเข้มได้ไหม หรือ หรือว่าคนสุพรรณจะรู้สึกว่า โอ๊ย ลูกท็อป ทำไมลูกท็อปทำแบบนั้น ไม่ตามลูกท็อปไปหรอก สุพรรณ สุพรรณนี่เราฟันว่าน้ำเงินได้ไหมคะ?
ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะเพราะว่าต่อให้ไม่น้ำเงินก็ไปเขียวนะ
อื
<laughs> คือ
มก็ ก็ <laughs>
คือเพราะว่าเพราะว่าจริงๆส้มอ่ะส้มในระดับแบ่งเขตครั้งที่แล้วก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรคือคือส้มดูดีหน่อยคือปาร์ตี้ลิสต์ได้เยอะ
อืม อืมอืม
คนสุพรรณเขาก็แยกแยะออกเขตเขาก็เลือกคนที่เขารักแหละส่วนพรรคเขาก็เลือกคนที่ชอบอ่ะพรรคที่ชอบอ่า
อืม อืม อ
เพราะฉะนั้นรอบืเนี้ยต่อให้คนย้ายพรรคเนี่ยเขาก็ถ้าเขายังรักอยู่เขาก็เลือก
ม อา
อ่า
อา
อ่ามันเป็นเรื่องของคนที่รักส่วนพรรคที่ชอบกาบัตรใบปาร์ตี้ลิสต์
อืม อา
อ่า
ส่วน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาปิดท้ายที่กรุงเทพนะคะ ใต้ อุ๊ย ใต้น่าจะสนุกมากเลยอะ มีประชาธิปัตย์กลับมา ใต้กับกรุงเทพเนี่ยประชาธิปัตย์แบบคุณอภิสิทธิ์อะ
อ่าอ่าอ่า แต่ว่าแต่แต่ถ้าอย่างนี้นะใต้ต้องแบ่งเป็นสองเหมือนกันใช้สุพรรณเลยคือถ้าเกิดเขตน่ะน่าจะเป็นน้ำเงินสักสามสิบอ่ะ
เออ เออ
<laughs> เออทรัพยากรก็ถึงไง
เราก็ เอาอีกแล้ว <chuckles> โอ๊ยกู
เอ้า <laughs> เอ้าของอย่างนี้มันคุยเรื่องทรัพยากร
เออคือเข้าใจเข้าใจอยู่ อยู่กับความเป็นจริง
เออ
แต่แค่แบบ โอ๊ย กูหดหู่ <chuckles>
บัตรอ๋อหดหูหดหูไม่เป็นไรแต่ว่า
เออ
บัตรบัญชีรายชื่อน่าจะสีฟ้านะ
อืม
อันนี้อันนี้คือวัดจากพฤติกรรมครั้งก่อนว่าคนโหวตแบบนี้จริงๆคือเขตอ่ะก็แล้วแต่เขตว่าผู้สมัครจากพรรคไหนแข็งแรงเขาก็โหวตตามนั้นแต่บัญชีรายชื่อครั้งที่แล้วเขาก็เทให้ลุงรวมไทยสร้างชาติก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำอ่า
อืม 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 อื ม ๆ
แล้วก็มีส้มเป็นที่สองบ้างที่หนึ่งบ้างสลับกันอะไรเงี้ยอ่า
อืม
ก็รอบนี้ก็ฟ้ามาแล้วนี่ฟ้ามาแล้วนี่ลุงก็ไม่อยู่เพราะฉะนั้นบัตรบัตรบัญชีรายชื่อก็น่าจะฟ้าแหละแต่บัตรเขตเนี่ยขอดูอีกทีนึงว่าฟ้าเขาทรัพยากรเยอะเท่าน้ำเงินหรือเปล่า
อืม อืม อืมๆ อืม อืม
แล้วส่งใครมาด้วยเพราะว่าเพราะว่าฟ้ากลับมาเฉพาะส่วนกลางไงแถวแถวเขตเลือกตั้งนี่เขายังเขายังปักหลักอยู่กับน้ำเงินนะ
อืมอืม
อ่า
ส่วนกรุงเทพ
กรุงเทพเหรอเมื่อวันก่อนเพิ่งไปรายการหนึ่งแล้วก็ไปฟันเอาไว้ก็ต้องฟันให้เหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเป็นคนหลักลอย
แต่สถานการณ์มันเปลี่ยนทุกวันนะพี่ธร <chuckles>
<laughs> ใช่มันเปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนทุกวันแต่เราเราดักไว้ก่อนเราดักไว้ก่อนคือมันยังไม่ถึงที่ที่พูดหรอกเพราะอันนี้พูดให้มันน่ากลัวไว้ก่อนคือดักไว้เลยดักไว้สองอาทิตย์จะได้ไม่ต้องฟันบ่อย
เออ อ๋อโอเค
<laughs>
<laughs> ไม่เปลี่ยนหน่อยเหรอ <laughs>
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตอนท้าย
เอาใช้ใช้ของเดิม
เออ ค่อยไปเปลี่ยนตอนท้ายตราบใดที่เรายังไม่เห็นปรากฏการณ์แบบสามย่านมิตรทาวน์เราก็เราก็ยังเอาแบบนี้แหละ
ได้ๆใช้ของเดิม ใช้ของเดิมก็
บิวกันไปก่อน
อืม ได้
คือครั้งที่แล้วส้มสามสิบสองแดงหนึ่งไง
<chuckles> อา
ครั้งนี้ก็เลยบอกว่าส้มสามสิบสองน่าเหลือสักครึ่งเดียวเหลือสิบหก
อืม อืม
เพราะว่าถ้ากระแสคุณไม่ถึงเนี่ย อันนี้ไปสแกนดูดูคะแนนรายเขตไงว่าไอ้ที่ชนะชนะเนี่ยมันมันขาดพอที่จะมั่นใจไหมที่บอกว่าเหลือสิบหกก็คือไอ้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 ชนะขาดระดับมั่นใจได้เนี่ยมันมีอยู่สักเนี่ยสิบหกเขต
อืม อา อืม อืม
ที่เหลือเนี่ยมันจะขาดแบบไม่ไม่ไม่น่ามันไม่กล้ามั่นใจแทนเพราะว่า
อืม
ของเดิมอ่ะคู่แข่งเขามันจะสองปรากฏการณ์ไอ้เขตที่ไปชนะเพื่อไทยมาเนี่ยซึ่งปกติเขตแถวนั้นเป็นเขตของเขาเนี่ยครั้งที่แล้วเขาแตกคอกันเองเป็นสองพรรคฝ่ายหนึ่งลงเพื่อไทยฝ่ายหนึ่งรวมไทยไอ้ลงไทยรักษาชาติ
อืม อืม
อ่าวันนี้ถ้าเขารวมกันได้ไม่แข่งกันเองเนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่ท่ามกลางกระแสของเราที่ไม่ไม่ค่อยดีมากเนี่ยหมายถึงพรรคประชาชนนะของเราในที่นี้ของพรรคประชาชนนะเออ
อืม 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 ค่ะ ๆ ๆ <chuckles>
อ่า แล้วก็แล้วก็ส่วนส่วนอีกโซนหนึ่งก็คือต้องไปต้องไปอาจจะต้องสู้กับสีฟ้าหน่อยเพราะว่ารอบนี้สีฟ้ามาดีอ่ามาดีดูดีขึ้นเรื่อยๆดูดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าโอเคอาจจะเป็นอาจจะแบบสร้างภาพบ้างแหละอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม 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 อืม
แต่ว่าของแบบนี้มันไม่ได้มัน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 พอทำให้คนรู้สึกแล้วน่ะจากของที่มันสร้างหรือปรุงแต่งอ่ะมันก็เป็นความจริงขึ้นมาได้ไม่ยาก
อืม
แล้วคนเขาเคยเลือกกันมาก่อนไงอ่าคนก็เคยเลือกกันมาก่อนอย่าลืมว่าสีฟ้าเขาครองกรุงเทพมาต่อเนื่องยาวนานยุคไทยรักไทยเขาก็เขาก็เขาก็สู้ในกรุงเทพได้สนุกนะไม่ใช่ว่าเขา
อืม ว่าเขาก็ซัดกัน
มาแพ้ย่อยยับนะเออ
ใช่ ๆ ๆ
ยุคคุณยิ่งลักษณ์เขาเขาชนะด้วยซ้ำอ่ะอ่าเขาเขาชนะมากกว่าคุณยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำอ่ะแปลว่าไอการรื้อฟื้นอ่ะคนรุ่นนั้นอ่ะให้กลับมาเลือกสีฟ้ารอบนี้ไม่ยากมากเพราะว่าลุงก็ไม่มีแล้วที่ประชาธิปัตย์คะแนนน้อยในช่วงที่ผ่านมาหกสองหกหกก็เพราะว่ากระแสลุงมาหอบเอาไปอ่า
อืม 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 อืม
ลุงตู่ก็มาเอากระแสไปลุงป้อมก็มาเอาเครือข่ายฐานเสียงไปอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือมันมันเลยโดนตีทั้งขึ้นทั้งล่องทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นะแต่รอบเนี้ยสองลุงเขาบายบายกันหมดละมันก็โอกาสค่อนข้างเปิดอยู่นะ
อืม พี่ พี่ธรให้ส้มประมาณ สิบหก เนาะ โดยอิงจากว่า
อือฮึ
เอ่อ ที่ชนะไม่ขาดต้อง ต้องยังไม่ให้ สิบหก ที่ได้มาจาก
อืม
สาม สามสิบสอง เดิมจาก สามสิบสาม เขตเต็มเนี่ย
อือฮึ
คือมันต้องดูจากคะแนน อิงจากคะแนนเก่า ทีนี้
ถูกถูก
ประชาธิปัตย์ที่พี่ธรให้ไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ต้องเปิดข้อมูลไหมเนี่ย
ไม่ ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
<laughs>
แต่ว่าใกล้เคียงเดี๋ยวก่อน
ประประมาณประมาณ
คือมันจะสู อ่า เชิญ
อ่าประมาณหกถึงเจ็ด
อาๆ
หกถึงเจ็ดหกถึงเจ็ด
ที่เหลือเป็นแดงเหรอ หรือว่าจะแตกย่อยลงไปอีก
ใช่อีกที่เหลือเป็นอีกที่เหลือน่าจะไปตัดไปสู้กับแดงไปสู้กับแดง
อืม
สู้กับแดงก็ประมาณโอ้สู้กับแดงเยอะเลยสู้กับแดงเยอะเลย
อืม อืม
สู้กับแดงเนี่ยประอ่าเพราะว่าตะกี้นี้บอกว่าสิบหกใช่ไหมอีกประมาณสิบอ่ะต้องไปสู้กับแดง
อืม อืม อืม
อืม
คือขวัญ ขวัญเห็นภาพเดียวกัน คือ เอ่อ ใคร ใครที่ทันช่วงประชาธิปัตย์แข่งกับ เพื่อไทย อะ หลังสุดของเพื่อไทย คือจะ จะจำภาพได้ว่าในกรุงเทพมันแข่งกันอยู่ สอง พรรคใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วมันไม่ยากสำหรับประชาธิปัตย์ในยุคก่อนหน้านี้นะคะทุกคน
ถูกถูกถูก
คือเขามีคนรักเก่าของเขาอยู่นะคะ
ถูกครับ
เขามี เขามีรักใหม่ในยุคลุง ลุงตู่ ลุงป้อมนะ
เท่านั้นแหละอ่า
และอย่าลืมใช่ แล้วมันตัดกันนะ มันตัดกัน มันไม่ได้แปลว่า โอ้โฮ อยู่ดี ๆ แล้วแบบเขา โอ๊ย คนกรุงเทพเปลี่ยนใจ เปลี่ยนจุดยืนเปลี่ยนวิธีการเลือก
อืม
คือมันมีหลายปัจจัยมันไม่
ไม่ไม่
มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนใจเนาะพี่ธร มันมีแบบแข่งกัน
ถูก
ตัดกัน คะแนนแตกกระจายกระแส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เออ ขวัญก็เลยรู้สึกว่าประชาธิปัตย์เอาเข้าจริงเขาจะได้เป็นกอบเป็นกำ เกือบ ๆ จะเท่าของเดิมเขาอะ แต่ไม่ใช่ในยุครุ่งเรืองสุดใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่ใช่ในยุครุ่งเรืองสุด เพราะพรรคมันเกิดขึ้นใหม่เยอะ
คือคือณวันเนี้ยมันเรายังเห็นภาพได้ไม่ไม่กล้าพูดขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดมันกระแสมันไต่ขึ้นไปจริงๆอ่ะมันมีโอกาสไง
อืม อืม
เพราะว่ากรุงเทพคือสนามปราบเซียนของแท้
อืม อืม
คือบทจะมาก็คือมาแบบครั้งที่แล้วเลยอ่ะเห็นไหมส้มมาสามสิบสองจริงๆสามสิบสามอ่ะเพราะว่าเขตที่แพ้ก็แพ้สี่คะแนนอ่ะคือมาทุกเขตอ่ะเออแต่บทมันจะไปมันก็ไปหมดนะเหมือนประชาธิปัตย์วูบศูนย์ศูนย์อยู่สองรอบเลยอ่ะ
คุณจะเดาใจ ค่ะเออ เออ อืมๆ อืม อืม
เออเป็นแชมป์เก่าอยู่ดีๆเลือกตั้งปีหกสองเหลือศูนย์หกหกเหลือศูนย์มันมันวูบวาบได้ขนาดนั้นไงเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เลยเกิดไปไปมามาเกิดเกิดส้มยังยังยังจุดไม่ติดนะอ่าสมมุติกระแสจุดไม่ติดนะในกรุงเทพอ่ะแล้วแล้วประชาธิปัตย์เกิดจุดติดขึ้นมาไม่แน่
อืม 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 อืม
ไม่แน่
อืม
เพราะเราก็เราข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือเอ่อพรรคการเมืองสายที่เขาไม่เอาส้มไม่เอาแดงเนี่ยเขาก็ไม่ได้จริงจังมากนะกับสนามกรุงเทพโดยเฉพาะพรรคเต็งหนึ่งอย่างภูมิใจไทยเนี่ยเห็นไหมเขาเพิ่งขยับลงป้ายนโยบายวันนี้เองเหมือนเหมือนเปิดทางให้เพื่อนลองสนามก่อนอะไรเงี้ย
อืม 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 เออ
อ่าแล้วผู้สมัครเขาก็ไม่ได้ดูดจริงจังด้วยนะเขาก็มีแค่ไหนเขาก็ส่งแค่นั้นนะ
ทำเป็น เออ อืม อืมอืม
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นนะแบบโอ้โหไปขนมาเป็นกอบเป็นกำอ่ะแต่พอสนามกรุงเทพอ้าวเอ๊ะแปลก
อืม
ๆอ่า
คือวิวิเคราะห์ครั้งนี้
แปลว่า voter สายโน้นอ่ะเขาจะไปมีก้อนให้เลือกแค่ก้อนเดียว
อืม อืม
อ่าโอกาสรวมมันง่าย
อืม
ฉันไม่ชอบส้มฉันไม่ชอบแดงอยู่แล้วฉันก็เลือกฟ้าเพราะว่าน้ำเงินตัวไม่ดีเขียวก็โอ๊ยอะไรเงี้ยเออ
อา อืม
แล้วเกิดกระแสมาก็คือไปดึงส้มคือฟ้าที่ไปโหวตส้มครั้งที่แล้วกลับมาอีกมาสองแรงบวก
อืม
อ่า
อืม
วันนี้ฟ้าเป็นเป็นบ่อรับทั้งอนุรักษ์นิยมก็รักเสรีนิยมก็โอเคประชาธิปัตย์มาทรงนี้ฉันก็ฉันก็รับได้
คือผลพ อา อา
อืมแล้วฉันก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรช่วงนี้ไม่ได้เบื่อใครเอออาจจะเบื่อส้มด้วยซ้ำ
อืม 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 ๆ
<laughs>
อืม คือมัน มัน ถ้าสมมุติวิเคราะห์จริง ๆ มันก็จะแบบมี มันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถูกใจหรอก เอาตรง ๆ นะ
อ่าถูกถูกถูกจะให้ถูกใจได้ไงล่ะ
<chuckles> มันเหมือนมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนมันอาจ เออ มันอาจจะเปลี่ยนกว่าที่คิดเยอะไงคะ มันอาจจะเปลี่ยนกว่าที่คิดเยอะปัจจัยมันต่างไปมากเลยนะ
อืมอืมอืม
ใช่เปล่า
อ่า
เออ แล้วก็คืออย่างที่พี่ทอมบอก คือต่อให้พรรคน้ำเงินเขาไม่ได้ส่งลงกรุงเทพอย่างจริงจัง แต่ว่าจริตคนกรุงเทพ อันนี้เราเดาแบบไม่ได้เหมารวมทุกคนนะคะ แต่หมายว่าคือเราจะคิดกัน
อ่าอ่า
ว่าจริตคนกรุงเทพอะ เขาอาจจะสงสัยในตัวส้มได้ง่ายขึ้นกว่า สองปีที่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ มันมีประเด็นมันมีประเด็นให้
อ่าถูก
มันมีประเด็นให้เปลี่ยนใจ มันมีพรรคให้เปลี่ยนไปเลือก อย่างเงี้ย
อือหือ
เออ
ใช่คือก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งที่คนกรุงเทพเทให้ส้มครั้งที่แล้วก็อ่าโอเคหนึ่งกระแสคุณพิธาถูกไหม
อืม อืม
คนกรุงเทพก็บอกเฮ้ยฉันก็อยากได้นายกแบบนี้อะไรเงี้ยกับสองก็คือกระแสว่าเบื่อลุงแล้ว
อืม อืม อืม
อ่าพอละฉันอยากฉันอยากไปสู่วิถีทางที่มันก้าวหน้าบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อ่าอะไรเลยมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนพอละขอขอแบบหวือหวาหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม เออ
<laughs>
ๆ
เออแต่รอบนี้มันไม่มีความรู้สึกนั้นไงวันนี้อาจจะกลับมารู้สึกอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอีกรอบ
อืม <chuckles>
<laughs>
เออ ใช่ ถูก คือมัน มัน มันมีปัจจัยที่มันเปลี่ยนไปสำหรับเวทีเลือกตั้งในรอบนี้พอสมควรนะคะ ใช่ไหม
อือฮึ
มัน มันมีประเด็นที่มันจุดแล้วมัน
ใช่
มันแบบมันหวาดเสียวต่อแชมป์เก่าได้เยอะ แล้ว แล้วเผอิญว่านอกเหนือจากประเด็นโดยตัวมันเองเนี่ย มัน มัน มันเป็นลบต่อพรรคส้มได้เยอะ ใช่ไหม แล้วการรวม ตัวกันถล่มส้มเนี่ย แม่งชัดมาก <chuckles>
จริงคือคือเอาอย่าง
มันแบบเฮ้ยคุณต้องคิดให้ครบทุกประเด็นนะ
เออ
เออ <chuckles>
เออ คือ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 อย่างที่บอกไงคือเขาเขาเตรียมจะลุมมาตั้งแต่หลังเลือกตั้งแล้วเพราะเขาโอ้โหอะไรวะ
ใช่ แม่งประมาท
เจ็บเยอะไงเจ็บหนักอ่ะเจ็บอาการหนักอ่ะกว่าเขาจะ
เออ เออ
เออเขาเขารู้สึกว่าโหมันแบบเป็นบทเรียนราคาแพงอ่ะ
ประมาทมันได้ไงวะ <chuckles>
เอออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยรอบนี้ก็แบบปล่อยสุดอ่ะ
อืม ๆ
คือขนาดเวทีดีเบตเมื่อวานเนี่ยแบบว่าไม่ค่อยดูไม่ค่อยดูนะแหมมีสามพรรคเขาก็ไปจีบชวนกันร่วมรัฐบาลเฉยไม่ชวนส้มอะไรเงี้ย
ซึ่ง เออ คือมัน เนาะพี่
เออ
มัน มันแบ ๆ อยู่แล้วเนาะ มันแบ ๆ อยู่พอสมควร
อ่า อ่า
เออ ทีนี้ ที่เราพูดกันมาทั้งหมด อะ ภาพรวมค่ะ อาจารย์สติธรคะ ภาพรวมกะคร่าวๆได้ไหมคะ
ครับ
กะวันนี้สัปดาห์แรกของ ของมกราคม
จ้ะ
ว่าผลรวมทั่วประเทศค่ะพี่ธร
ผลรวมทั่วประเทศรายพรรค
เอาสามพรรคใหญ่ ใช่
รายพรรค
ใช่ เอาสามพรรคใหญ่พอก็ได้ส
เอาห้าห้าห้า
สาม อ่ะ ห้า ห้า ห้า
<laughs> เอาเอาพูดให้เหมือนเดิมไว้ก่อนเราต้องเป็นคนมีความมั่นคงในชีวิต ภูมิใจไทยร้อยห้าสิบ
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้ลังเลพรรคประชาชนอ่ะเมื่อก่อนให้ร้อยสามสิบวันนี้ให้ร้อยยี่สิบพอแล้วกันลดมาสักสิบ
อืม อืม
อ่าได้ไหมได้ไหมน่าจะได้แหละน่าจะได้แหละ
ได้จะให้อะไรก็ได้ <laughs>
ได้อะไรก็ได้ถูกไหมเออร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ได้อะไรก็ได้ ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าส้มลดมาขนาดนี้เพื่อไทยก็ต้องขึ้นนิดหน่อยแล้วมั้งเอาเอาแต่เอาเขาเริ่มแล้วเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเพื่อไทยเก้าสิบ
อืม อืม
แล้วก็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 กล้าธรรม
อ่า
ห้าสิบ
อืม
ประชาธิปัตย์สักสามสิบก็พอ <laughs>
อืม พี่ธรขอขอขอ
เท่าไหร่เท่าไหร่รวมรวมได้เท่าไหร่
ทำไมไม่รวมมาให้น้องนะ แปดสิบ สองร้อย
<laughs>
สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ
กลัวเกินไง
<chuckles> สี่ สามร้อยห้า อะไรวะ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าจ้ะ <chuckles>
สี่ร้อยกว่าใช่ไหมโอเคแปดสิบบวกร้อย่ยี่สิบเป็นสองร้อยสามร้อยห้าสิบบวกเก้าสิบโอเค
ใช อ่า
อาจจะน้อยไปหน่อยอาจจะน้อยไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาคนบวกให้
ทีนี้ <chuckles> แป๊บนึง กล้าธรรม ห้าสิบ เนี่ย ห้าสิบ เนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลขที่เราต้องเข้าใจมันว่ายังไงคะพี่ธร ว่าแบบ โอ้ยนี่ถือว่าเยอะ หรือแบบ อ๋อ มันไม่เยอะหรอก เพราะว่าเขาเอา
พอดีพอดีพอดีของเขาพอดีของเขาอ่า
เขาดูด เออ พอดีของเขาอ่า
คือคือเพราะว่าเพราะว่าเขามีคนที่คล้ายๆภูมิใจไทยที่เราวิเคราะห์กันน่ะหนึ่งคือคนที่เขาขนมาจากลุงป้อมรอบที่หนึ่งอ่ะที่เป็นสสเขตอ่ะก็ยี่สิบนิดๆจำตัวเลขไม่ชัดเอาสักยี่สิบกลมๆก็ได้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีคนไหลมาต่อเพิ่มเช่นมาจากเพื่อไทยมาหลายละลอก
อืม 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 อืม
รอบละสิบคนบ้างห้าคนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแชมป์เก่านะคือระดับเคยชนะเลือกตั้งในเขตมานะย้ายจากเพื่อไทยมาซบกล้าธรรมนะอ่า
อืม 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 อืม
แล้วก็มีลุงป้อมล็อตล็อตสองหลังจากลุงป้อมทำท่าจะไม่ไปต่อเนี่ยเขาก็ตามมาอีกซึ่งเป็นสสเขตทั้งนั้นแล้วก็เป็นเขตที่ชนะเลือกตั้งหกหกมาคืออย่างที่บอกคือถ้าคุณชนะเลือกตั้งหกหกมามันก็พิสูจน์ไงในระดับหนึ่งว่าคุณแข็งจริงที่เขตเพราะกระแสตอนนั้นมันแรงวันนี้กระแสไม่ไม่แรงเท่าตอนนั้นก็แปลว่าไอ้คนเหล่านี้ยังไงก็น่าจะชนะแปลว่าวิธีการที่เขาทำพื้นที่มันมันใช่
อืม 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 อืม
อืม
คือ ใช่ คือจะบอกว่าเวลา เวลาวิเคราะห์ตัวเลขนะ ตอนนี้ถ้าเรามองพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมเราอาจจะตกใจ แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาเอาคนที่ชนะเข้าไป เขาไม่ได้ทำของเขาเอง
เขาเอาคนชนะ ถูกแล้วปัจจัยเขาอ่ะมันเหมือนเดิมคือเขาเป็นรัฐบาลนึกออกไหม
<chuckles> อ๋อ
คือเขาชนะได้ครั้งที่แล้วหกหกเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นรัฐบาลต่อเนื่องมากับลุงสี่ปีคุมกระทรวงสำคัญสำคัญที่เขาสามารถดูแลพื้นที่ได้เขาเลยมีแต้มต่ออ่าวันนี้สองพรรคนี้คือพรรครัฐบาลคุมกระทรวงสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนอ่าแล้วเขาก็ใช้ความเป็นรัฐมนตรีดูแลกระทรวงเนี่ยดูแลพื้นที่มาและยังดูแลต่อไปต่อเนื่องเพราะตอนนี้ก็ยังทำงานได้อยู่ถูกไหม
อา อืม ๆ อืม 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 อื
อ่า
ม ๆ
แปลว่าอย่างเงี้ยปัจจัยเขามันนิ่งไงคืออย่างเพื่อไทยอ่ะปัจจัยเขาจะไม่ค่อยนิ่งหน่อยตรงที่โอเค
อืม อืม
เขาเคยเป็นรัฐบาลอยู่ช่วงหนึ่งทำท่าจะดีขึ้นแต่พอมามาเป็นฝ่ายค้านช่วงสองเดือนกว่าๆหลังเนี่ยมันก็มันก็มันก็ลดลงเยอะนะคือการเป็นรัฐบาลกับไม่เป็นรัฐบาลมันก็ต่างกันน่ะในแง่การการการทำเกมแบบสไตล์บ้านใหญ่หรือสไตล์แบบเครือข่ายอ่ะอ่าเพราะนั้นเพื่อไทยก็ต้องไปพึ่งกระแสมากขึ้นทั้งทั้งที่เพื่อไทยจริงๆเขาก็ปูทางมาดีผู้เขาเขาเขายึดอบจมาก่อนนะจำได้ไหมต้นปีที่แล้วอ่ะที่คุณทักษิณเขายังเป็นผู้ช่วยหาเสียงอยู่อ่ะเขายึดอบจได้มากจังหวัดที่สุดนะและเหล่านี้
อืม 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 ใช่ๆ ใช่ๆ อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่กับพรรคนี่แหละคือเราอาจจะบอกโอ๊ยเพื่อไทยแย่แล้วเพื่อไทยแย่แล้วแต่ว่าถ้าจังหวัดไหนหนึ่งมีนายกอบจอยู่และยังไม่ปันใจไปย้ายพรรคเนี่ยผู้สมัครหน้าเดิมยังอยู่อย่างเงี้ยมันไว้ใจได้
อืม อืม
อ่า
อืม
ขาดแค่กระแสซึ่งซึ่งตอนนี้ก็เลยค่อยๆเอาอาจารย์เชนมาเลี้ยงกระแสหน่อย
อืม
อ่า
ถ้า ถ้า ถ้าบังคับโจทย์พี่ธรนะ บังคับโจทย์พี่ธรว่า
อืม
ถ้าแชมป์เก่าซึ่งโดนรุมตอนนี้แบบยับมากจากทุกทิศทาง
อืม
ทั้ง ทั้งโดนจากพรรคการเมือง
อืม
และไม่ได้มาในนามพรรคการเมือง
อ่าฮะ
<chuckles> เออก็คือพรรค
ด้วยอ่าอ่า
เออ
ไม่นำส่วนตัว
ก็คือพรรคส้มเนี่ย ถูก ๆ ๆ ในนามส่วนตัวหรือในนามส่วนตัวเบื้องหน้า
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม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 
ก็คือว่า พี่ธรคิดว่าสิ่งที่จะพลิกให้แชมป์สามารถจะฝ่า ฝ่าปัจจัยเหล่านี้ไปได้ในช่วงระยะเวลาอีก สองสาม สามสี่ อืม สาม สัปดาห์กว่าอะ พี่ธรคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญของพรรคแชมป์เก่าอย่างส้มคะ
เอออาจจะต้องอาจจะต้องพลิกเกมกลับมาสู้สู้เชิงนโยบายให้มากขึ้น
อืม อืม
อืมคือคือวันเนี้ยต้องต้องเอาเอาคู่แข่งเป็นคู่เทียบสำคัญอ่ะก็คือภูมิใจไทยอ่าเพราะเขาเป็นว่าที่อันดับหนึ่งอยู่เนี่ยตอนเนี้ยจากที่เราวิเคราะห์เข้ามาเนี่ยใช่ไหมทีเนี้ยเขาก็จะมีแพ็กเกจนโยบาย
อืม อืม
ที่โอเคไม่หวือหวามาก พอจับต้องได้ แล้วเราเราคนที่เขาดูนโยบายละเอียดเขาก็อาจจะวิจารณ์ได้ว่าโอเคนโยบายพวกนี้มันก็คือแบบโอ้ฝ่ายประจำเขาเตรียมทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ่า
อืม
แต่แต่แต่มันมันในทางปฏิบัติมันคือมันแปลว่าทำได้จริงแน่ไงพอข้าราชการเอาด้วยพรรคการเมืองสนับสนุนมันก็จบไง
อืม
ทีเนี้ยจะสู้
อืม
จะสู้ลายนโยบายยังไงให้เราดูดีกว่า
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นโจทย์ คือวันเนี้ยโอเคพรรคประชาชนเขาก็มาโจทย์แบบว่าเฮ้ยเขาเห็นภูมิใจไทยเปิดตัวรัฐมนตรีมาดีคนนอกเขาก็จะสู้บ้างด้วยการเปิดตัวคนนอกแข่งไง
อืม
ซึ่งซึ่งก็
อืม
พอเปิดแล้วมันแข่งไม่ได้มันก็จะผิดฟอร์มแหละคราวนี้หนักขึ้น อ่าแต่แต่ถ้าเกิดกลับไปเล่นเกมที่ตัวเองก็น่าจะดูดีมาก่อนก็คือพวกแนวนโยบาย
อืม อืม อืม
แนวนโยบายแต่ว่าต้องไม่นโยบายขายขายฝันแข่งกับเขานะ แล้วก็ไม่นโยบายที่มันเพลนขนาดระดับ
อืม
ฝ่ายประจำเขาก็คิดได้อะ แต่มันต้องเป็นอะไรที่ก้าวหน้าสไตล์สไตล์ก้าวไกลสไตล์อนาคตใหม่อ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็พูดให้มันชัดๆเข้าใจง่าย
อืม
ๆอ่าแล้วก็จะทำให้คนเห็นว่าเฮ้ยถ้าคุณเลือกเหมือนเดิม คุณก็จะได้แค่นี้แต่ถ้าเลือกเราคุณจะได้อะไรดีกว่า
อืม
อ่าคือวันนี้มันไม่ใช่เกมว่าการเช้งมันไม่แค่แค่ว่าจากเก่ามาเอาใหม่ไง
อืม
มันต้องเอาจากเดิมๆซึ่งมีคุณภาพแค่นี้ กับของใหม่ที่คุณภาพดีกว่า
อืม
เออมันต้องสู้กันอย่างนั้นไงแล้ว
อืม
เออ
โอ้ ยังไงก็เหนื่อยเอาตรง
เหนื่อยแทนไหม
เหนื่อยปัจจัยมัน
เหนื่อย
เหมือนปัจจัยมันพุ่งมาที่พรรค
ไป
พรรคส้มอยู่พรรคเดียว หมายถึงว่าหลาย ๆปัจจัยมันพุ่งมาแบบออกผลที่
ใช่ อ่าอ่า
ที่พรรคส้มอยู่พรรคเดียวเลย อืม
อืม คือต้องต้องสร้างความแตกต่างอ่ะ เชิง เชิงความคิดเพราะมันเป็นจุดแข็ง ให้ได้
อืม อืมอืม
แล้วทำให้คนรู้สึกโอเคเก็ตแล้วก็อินไปด้วยแล้วรู้สึกว่าเออ
อืม
มันต้องมันต้องลองเว้ยอีกครั้งมันต้องให้โอกาสแล้วล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราคง
อืมอืม
อยู่แบบเดิมมันไม่พอเว้ยอะไรเงี้ยมันมันต้องทำให้ให้คนรู้สึกแบบนั้นให้ได้ไงเพราะไม่งั้นตอนนี้คนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเดิมมันก็โอเคอ่ะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
เอ่อมันไม่ใช่รัฐบาลยึดอำนาจมาแล้วไงรัฐบาลพลเรือนเลือกตั้งมาเหมือนกัน แล้วเขาก็มาทำงานอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรล่ะไม่ได้ผิดพลาดร้ายแรง
อืม
คือมันมีบาดแผลแหละเป็นธรรมดา
อืม
เออ
อืม อืม
แต่คนยังไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันต้องเปลี่ยนอ่ะมันต้องเปลี่ยนรัฐบาลแบบนี้ออกไปไม่ไหวรับไม่ได้ อะไรเงี้ย
อืม
คือคือโจทย์มันมันยากตรงที่ คนยังไม่รู้สึกว่าเออนายกแบบนี้เราไม่เอารัฐบาลแบบนี้เรารับไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนมันอะไรเงี้ยอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคู่แข่งคุณก็ต้องคุณก็ต้องเสนอในเชิงไม่ต้องไปลบผู้นำไม่ต้องไปลบกับอะไรล่ะอ่านโยบายอะไรบางอย่างแต่ว่าต้องต้องแบบอัปเกรดให้ให้ดูดีกว่าแค่นั้นแหละก็สู้กันไปแบบนั้น
โอ้ อืม อืม
ซึ่งไม่รู้จะได้เปล่านะด้วยนะ
นี่เรายังไม่ นี่ นี่ยังไม่รวมวาทกรรมต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นจุดยืนแล้วก็นโยบายของพรรคส้ม แต่ว่ามันมาในปัจจัยแวดล้อมที่มันทำให้ความเข้าใจเดิม หรือ
อืมอืม
จะต้องทำ ทำความเข้าใจกับคนใหม่ๆเนี่ย มัน มันยากขึ้นใน ในจังหวะนี้นะ คือคุณอนุทินเนี่ย
ใช่
ก่อนหน้านี้แกเจอเรื่องหาดใหญ่ แต่เอาตรงๆนะคะคือไม่ว่า
อือหือ
ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เรื่องชายแดนกับกัมพูชาก็มาช่วยไว้ แต่ถ้าคุณกลับไปถามกลับไปถามคนพื้นที่หาดใหญ่ก็อาจจะ
ถูกถูกถูก
อาจจะเสียคะแนนไปมากอยู่ อ่า
ใช่คือคือคือกลายเป็นว่าอ่า
คืออย่างเงี้ยมันมันมีหลายปัจจัยอ่ะ
อ่าอ่าคือแผลที่หาดใหญ่มันจบที่ที่หาดใหญ่ไงคือเต็มที่คนก็ไปโหวตประชาธิปัตย์ที่สงขลา
อืม อืมอืม
แต่แต่พื้นที่อื่นในภาคใต้เขาก็ไม่ได้อะไรมากไงมันไม่ลุกลามมันไม่ลุกลามขนาดแบบว่าเฮ้ยรัฐบาลแบบนี้เราไว้ใจไม่ได้เชื่อถือเชื่อมือไม่ได้ไงมันแค่ปัญหาของที่เดียวอ่าแล้วคนก็รู้สึกว่าเออปัญหามันแค่ที่เดียวเขาก็ผิดพลาดแค่ตรงนั้นอ่าแล้วเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายเขาก็มาเยียวยาตอนหลังอะไรเงี้ยแม้ว่ามันยังฟื้นฟูไม่เสร็จอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะก็เต็มที่ก็คือลงโทษโดยการไม่เลือกไม่เลือกพรรคนี้ที่จังหวัดนี้แต่จังหวัดอื่นๆเขาไม่ได้มีปัญหาหนักเท่าเท่าอ่ะเขาก็น่าจะพอได้และอันนี้ก็เคยคิดไว้ว่าจังหวัดอื่นๆน่ะที่น้ำท่วมน่ะมันเป็นโอกาสด้วยซ้ำคือการเมืองสไตล์ที่เป็นรัฐบาลอยู่เป็นบ้านใหญ่กันเนี่ยเขาลงไปช่วยเหลือดูแลเนี่ยเผลอๆได้ใจซะอีกฉันเดือดร้อนเธอมาหาฉันเห็นหน้าเห็นไหม
อืม อา ถูก ถูก อืม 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 อือฮึ อืม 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 อืม
อ่า
อื
อ่าคือคือคนอาจจะดูว่าเฮ้ยคนเราคนนอกมองเข้าไปอาจจะรู้หูยน้ำท่วมน้ำท่วมปล่อยไว้ได้ยังไงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มันหนักทุกที่เลยนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ดิคนพื้นที่เขาบอกว่าเออถ้ามันถ้าที่ไหนมันท่วมเป็นปกติปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ปีก่อนก็เป็นอย่างนี้แต่ปีเนี้ยรัฐบาลก็เข้ามาดูแลสสเข้ามาถึงอะไรเงี้ยมันก็มันก็มันก็
ม
happy ไหมอ่ะมันก็จะมีแค่หาดใหญ่อ่ะที่เรารู้สึกว่าเออมันแผลเวอะหวะเพราะว่าปกติมันมันไม่ท่วมหนักเท่านี้อ่า
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาก็ได้ชายแดนมาอีกถูกไหม
อืมอืม
อ่าแล้วไอ้ชายแดนเนี่ยหนักไงที่ทำให้กระแสสีส้มมายากขึ้นไปอีกเพราะว่า
อืม หลายปัจจัย
เราก็ยังไม่เห็นเลยว่าสีส้มจะไปเก็บกระแสอะไรจากชายแดนได้เลยพูดอะไรมาก็ผิด
อืมอืม
ในความรู้สึกคนอ่ะคือเออพูดอะไรมาก็ผิดถ้าเป็นพูดเรื่องชายแดนความมั่นคงอะไรเงี้ย
อืมจังหวะเนาะ อืม อืม ค่ะ ทั้งทั้ง
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือเปิดมาสัปดาห์แรกเฉยๆ เดี๋ยวรอดูเชื่อว่าในทุกพรรคอ่ะ
อือ
คือเขา คือเขา เขายิ่งกว่า เขายิ่งกว่าเราชาวบ้านอีกเนาะ เขาจะต้องแบบพลิกขึ้นมาให้ได้
ถูกถูกถูก
พลิกขึ้นมาให้ได้ เปิดพลิก พลิก พลิก พลิกเกมให้ได้ คือดูเป็นรายชั่วโมง
อืม
ดูเป็นรายชั่วโมง